ให้เสียงภาษาไทยโดย พี่หนันโซโล่เดี่ยว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เฮียหนันโซโล่เดี่ยวด้วยนะครับ สนิทเรียกพี่ไม่สนิทเรียกพ่อครับ วันนี้เราไปลุยกันเลย วันนี้ครับก็มากับคำว่าประวัตินางบาครับผมต้องบอกก่อนนะครับโอ้โหคนบางคนเล่นกัน มานานมากครับ แต่ยังไม่เคยเข้าใจประวัติของนางบากันเลยครับ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกทุกวันนี้ แล้วก็ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกบางคนก็หาว่าเฮ้ยนางบามันโกงนะค่ายนู้นค่ายนี้มันโกงนะ เดี๋ยววันนี้เฮียหนันจะมาเล่าประวัติของนางบาคร่าวๆให้ฟังดีกว่า แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับประวัติที่เฮียหวันได้ให้เฮียหนันได้มาเนี่ยก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกก่อนก็ไปพยายามสืบค้นนะครับ แล้วก็ นำมาแชร์ให้กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับว่าประวัตินางบาเป็นยังไงครับ โอเคครับถ้าประวัตินางบาในโลกนะครับ นางบามีต้นกำเนิดและเก่าแก่และเป็นหนึ่งเกมไพ่นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ เกมนางบาเนี่ยก็ออกไปสู่อ่านางบาของจริงที่เกิดขึ้นแต่ละประเทศละแล้วก็ในแพลตฟอร์มของออนไลน์เพียบเลยนะครับ ประวัติความเป็นมานี้ยาวนานน่าสนใจด้วยนะครับนะครับ มาดูกันเลยครับต้นกำเนิดของนางบาครับ มีหลายทฤษฎีนะครับที่พูดนางบานะครับ ว่าเกิดจากนู่นนี่นั่น แต่ว่าต้นกำเนิดมาจากอิตาลีครับในปลายทศวรรษที่ สิบห้า โดยนักพนันชาวอิตาลีชื่อ เฟริก ฟากูเรนนะครับ ได้คิดค้น เกมของนางบาขึ้นมา ซึ่งแปลว่าศูนย์ครับ ในคำว่า นางบาเนี่ยครับมันแปลว่าศูนย์ก็คือในภาษาอิตาลีมันหมายถึงว่าไพ่สิบแล้วก็แจ็คแมนคิมนะครับ แจ็คแมนคิงที่มีค่าเป็นศูนย์ส่วนในยุคของเรเนซองส์นะครับนางบาได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูงของอิตาลีมากเลยครับก่อนที่จะไปเผยแพร่ในฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษคริสตศักราชคริสตศตวรรษโอ้ยพูดยากเหมือนกันครับทศวรรษที่ สิบหก ครับได้รับความนิยมในราชสำนักของกษัตริย์ฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวของพระเจ้าชาร์ลที่แปดนะครับและชนชั้นสูงของฝรั่งเศสนะครับวิวัฒนาการของนางบาครับในยุคของฝรั่งเศสนะครับ นางบาได้รับความนิยมในฝรั่งเศสเยอะมากๆเลยนะครับจนได้พัฒนามาเรื่อยๆครับจนกระทั่งมีเจ้ามือจากที่อยากจากที่เล่นกันเองนะแล้วก็ได้เผยแพร่สู่อังกฤษและอเมริกาครับ นางบาเนี่ยไปอังกฤษนะครับก็ได้ดัดแปลงต่ออีกครับให้มันมีความนิยมแล้วก็เล่นง่ายมากขึ้นจนในทศวรรษที่สิบเก้านะครับตอนที่ไปถึงอเมริกาใต้และคิวบาเนี่ยในนั้นก็ได้พัฒนานางบาครับจนเกิดมาเป็นนางบาที่ฮาวาน่าก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ถูกส่งไปลาสเวกัสในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับซึ่งทำให้นางบาเนี่ยโด่งดังมากในสหรัฐนะครับ ส่วนนางบาในปัจจุบันนี้นะครับก็ เผยแพร่ไปเต็มที่เลยครับจนไปถึงเอเชียแล้วก็ของทางนางบาออนไลน์ในหลายรูปแบบนะครับซึ่งตอนนี้ก็เล่นง่ายสบายมากเลยนะครับก็ขอสรุปแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ นางบาเนี่ยก็มีต้นกำเนิดจากอิตาลีครับแล้วก็เผยแพร่ไปฝรั่งเศสนะครับแล้วก็พัฒนาหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับก่อนที่จะกลายเป็นนางบาในทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นที่ลาสเวกัสมาเก๊าหรือทางออนไลน์ครับนางบาเป็นเกมที่เรียบง่ายและตื่นเต้นครับและยังคงได้รับค่านิยมต่อเนื่องในปัจจุบันนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับบางนางบาที่อยู่ในประเทศใหญ่ๆอย่างลาสเวกัสอย่างมาเก๊าเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะใช้ไพ่นะครับของตัวเองได้เลยเขาจะมีบริษัทกลางครับในการใช้ไพ่หรือไม่ว่าจะเป็นคนแจกหรืออะไรก็ตามนะครับต้องเป็นจากบริษัทกลางนะครับเพื่อป้องกันนะครับการทุจริตนั่นเองต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าฉะนั้นการที่เราเล่นนางบาจริงๆนะครับมันคือ เราต้องเข้าใจมันก่อนนะครับต้องอ่านขอนให้เข้าใจและเข้าใจไพ่ในสำรับนั้นนะครับว่ามีกี่ใบและตัวไหนออกไปแล้วบ้างถ้าเรามองตรงนี้ได้ขาดมองเข้าใจเหมือนเฮียหนันนะ แล้วก็ออกมาเป็นสูตรได้เนี่ยบอกเลยโอกาสชนะเราสูงกว่าแน่นอนแต่อย่างแน่นอนครับสุดท้ายก็ต้องมีสตินะครับแล้วก็ต้องมีความนิ่งไว้นะครับ และนี่ครับก็คือประวัตินางบาคร่าวๆที่เฮียหนันนำมาแชร์ให้กันในวันนี้ครับนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเดี๋ยวเฮียหนันมีอะไรจะฝากไว้ก่อนจากกันเช่นเดิมครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe เฮียหนันด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเฮียหนันจนจบเลยซึ่งผ่านๆมาเฮียหนันก็ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับสูตรนางบานะครับซึ่งเฮียหนันบอกเลยว่าเฮียหนันเข้าใจนะครับเข้าใจนางบาแบบลึกซึ้งอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งก็เพิ่งนำมาเผยแพร่เหมือนกันนะครับจากเก็บข้อมูลมาค่อนข้างจะนานฉะนั้นวันนี้ครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนดูหรือคนชมเฮียหนันนะสำหรับใครนะครับที่สนใจให้เฮียหนัน นำเล่นหรือว่าต้องการสูตรหรือเทคนิคหรือสอบถามเกี่ยวกับนางบาในเรื่องต่างๆที่ไม่เข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูในแต่ละค่ายอะไรก็ตามนะครับทักเฮียหนันมาได้เลยครับแค่ แอท เจ เจ เจ็ดแปด มีแอดเสมอนะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด แล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Gasolina. Me encanta la gasolina.